สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้อยู่กับช่องหมีนันทิดาชาแนลหรือว่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์เช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นมื้อซ้อมใหญ่ค่ะพี่น้องคะวันที่หกนะคะ วันที่หกกรกฎาคมอ่าครึ่งครึ่งกลายครึ่งปีแล้วเอ้ยใกล้สิครบรอบอ่าที่มีมาอยู่แล้วนะคะก็สิมารอบรอบสิบห้าจนตอนนี้รอบห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ <laughs> ก็ดีใจนะคะว่าอ่าวันวันที่ประมาณวันที่สิบห้าคือกันรอบที่สิบห้าก็ประมาณวันที่สิบห้านี่อ่ากลางเดือนนะคะก็เดี๋ยวจะแชร์ความทรงจำครบรอบปีมาให้เบิ่ง <laughs> นะคะว่าจะอ่าเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดอิหยังจั่งใดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ตื่นช่วงประมาณบ่ายบ่ายโมงอืมประมาณบ่ายโมงค่ะเพราะว่าได้นอนจากหกโมงเอ่อเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงกว่าก็จั่งได้นอนนะคะเพราะว่าเอาเก็บของลงจากรถนะคะ หลายอย่างหลายแนว <laughs> เพราะว่าเราไปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะมันก็เลยของก็อยู่เทิงรถส่วนหลายก็เตรียมของขึ้นรถไว้กระเป๋าเสื้อผ้าเออของใช้จิปาถะนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะซ้อมการแสดงอ่ารอบห้าสิบเจ็ดนะคะวันเกิดแม่แพรวนำกันนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องคะผู้ใดบ่ทันได้อยู่ในกลุ่มนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็อ่าได้เบิ่งได้เบิ่งรอบที่ไปอ่ากระนวนนำนะคะอ่าแล้วเบิ่งรอบห้าสิบเจ็ดนะคะพี่น้องได้ดูเออไม่ใช่อีกอีกงานหนึ่งก็คืออยู่ที่อ่านาดูนหรือเปล่าไม่ใช่เออสารคามสารคามเป็นรอบห้าสิบเจ็ดนะคะนาดูนเป็นรอบห้าสิบหกอยู่นะคะได้ดูสารคามกระนวนแล้วก็รอบห้าสิบเจ็ดที่ไลฟ์ที่บ้านนะคะที่บ้านพักเดี๋ยวจะไปออกไปอั่นห่อห่อหมกซอยแม่เตี้ยบ่รู้ว่าเลาห่อเสร็จยังนะคะอันพี่พรบ่อยู่มื้อนี้พี่พรกลับบ้านเดี๋ยวสิได้เอารถสูทลงไปให้น้องอุ้มเอาเอาของลงคือกันนะคะพี่พรกลับบ้านไปไปธุระค่ะพี่น้องไปธุระแล้วเลาไปอ่าเซตระบบจูนระบบเครื่องเสียงให้อ่าให้พี่น้องอยู่ทางทางบ้านพู้นล่ะค่ะเพราะว่าคือคือแนวที่นางถนัดก็คือเรื่อง mix เสียงจริงจริงๆแกก็เป็น Sound Engineer แต่ว่าอ่าคือของเจ้าของก็พักไว้เนาะค่ะพี่น้องก็เลยก็เลยอ่าแล้วก็เลาก็อยากมามาเห็นความเป็นอยู่ของหมีนำทีนี้ก็เลยก็เลยได้หยุดพักตรงนั้นไว้ก็มาอยู่นี่แต่ที่จริงๆงานที่นางถนัดก็คือไฟฟ้าไฟฟ้ากับการทำ sound ทำเสียงนะคะคือนางถนัดเลยแต่ว่าอ่ามาอยู่ตรงนี้คือนางไม่ได้รับหน้าที่ตรงนั้นนางก็ไม่ไม่ก้าวก่ายใครแต่นางก็เป็นอยู่นะคะเดี๋ยวจะไปห่อหมกซอยแม่เตี้ยกันเนาะพี่น้อง
พี่น้องตาแค่นี้ก็เสร็จ
ออกมาข้างบ้านแล้วค่ะมาห่อ
โอ้ ของพี่น้องมีเด้อ
สวัสดีแม่ต้อยแม่เตี้ยนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะทีมงาน
ดีค่ะ
จอนะคะ
พากันนั่งซุ่ม
พากันนั่งเล่นเฮียนน้อย
เล่นเฮียนน้อยค่ะ
ห่อใบตองเล่น
ถ้าปานนั่นก็อยากมาเล่นน้ำอยู่
ห่อหมก เอาอยากเล่นน้ำเนาะบ่มีหมู่เล่น
เห็นว่าไปเกียกดินเกียกหญ้าอยู่หลายมื้อหลายวันไก่เล่นน้ำแน่ติ
โอ้ยแม่ช่วยสิได้คืนมาเด้อ เดี๋ยวหักหน้าจอลงแป๊บนึง ไปอั่นนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่พุ่นม่วนคือหยัง
เพื่อนนั่น หอบขี้ดินเพิ่นมาบักหลาย
จักสั่นได้แม่ซองบ่สั่นเดียว
อันเดียวพอจ้า
อันเดียว
ปัดติโธ
ใบตองมันหน่อย
คือเก่งแท้
จ้า อันเดียวจ้า
แต่ว่าเว้านำเราบ่ได้แล้วว่าเฮ็ดใบตองแล้วแตก
เอ้ไปตองเตรียมแม่แม่เตี้ยจมให้เลยบ่
ว่าปุ๊บแตกปั๊บนะ ว่าปุ๊บแตกปั๊บนะ
ห่วยเว้านำใบตองแตกเพิ่นว่า
คันบ่นำ เครื่องดังหรอบ่แม่
อัน
ยัง
นี่พ่อแม่
เพิ่นสอนทางนั้นเด้
อ๋อมันซ่อม เป็นอยู่ดี งานบ้านงานเรือนงานไป เรื่องใบตองก็ได้
โอ้ยกินคำเดียวคือ
เอา เอาก็ยังว่าอั่นอยู่หันมีอยู่ไปเอาละแม่
แม่
บ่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 อยากบ่แซ่บ
อยู่ข้างเฮียนเฮา
บ่
แม่เตี้ยแล้วว่าห่อหยังหน่อยแท้กินคำเดียวสันตัวน่ะว่าซั่น อ๋อ
เขาก็ของหยิบไปหาหมกเลี้ยงจังจี พี่หมกซ้ำเย่
เอาก็ซ้ำกันนั่นล่ะแม่
บ่เด้อ
เอามาเทียบกันเบิ่งเอา บ่แซ่บ
อ๋อ
ตัวนี้ขายเอากำไรหลาย
ตัวนั้นเราก็ไล่หน่อย
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่เอากำไรนี่
ถ้าเฮ็ดมือโฟมหลายบ่ได้กำไรขาดทุน
ขาดทุน
ขาดทุนกำไรหมดเลย นี่ดิ ก็สวยกันหยังอยู่ แม่เวลาเขาหยิบเขาก็หยิบห่องามๆละก้อนนั่น
โอ้จ้า จ้าจ้าจ้า งามกันนะ
นั่นดีบัว เห็นงามๆกันหน้าเพิ่นว่า
ว่าสิเล่นอยู่ผู้เดียวแต่ยังมาหยาดน้ำอยู่
อ๋อ ก็ย่านบ่แล้วง่ายย่านบ่ได้กินง่าย
นั่งเล่นอยู่ผู้เดียวได้เดียว
จะสับมือเจ้าของเด้อแม่ก็ได้
อัน
คือ
เว้าเว้า
เห็นเล่นคือสิเป็นตะมวนเนาะล่ะมาเงาเงางันอยู่ผู้เดียว
นะ
จ้ะ
อัน
ว่าอันแม่ต้อยว่าหมอซึ่งเป็นหยังคือขวกคือสอดว่าซั่นเอางุ้มเอาใส่กันไว้ซื่อๆมันคือสอด
ปล่อยปล่อยละ
ว่าจ้าแม่เตี้ยคัดแห้งโพดที่มันเลยสอด
กัน โอ้
โอ้ยแนวนั้น
คือสิแม่น
ลักษณะใหม่แล้วแม่นะ
เออ
โอ้ยแม่จ๋ามันบ่ใส่แล้วเด้นะ
บ่ใหม่เด้
หมอคือก้นหัวค่ะ
มันเป็นหยังมันคือเป็นคนจังซี่
ก้นสอด โอ้
บ่ได้ใส่โดนบางช่วงเราออกงาน
บ่ได้ใส่โดนมันก็เลยกัดกันแล้วติ แม่มันเป็นได้
ไปโดนหลายเป็นจังซั่นล่ะไม่ใช่เตี้ยเราสูน
ไป ออกบ้านโดนไล่จนนั่นหัวซึ่งสอด
เราก็เลยเยอะ เราก็เลยจ่อกลซึ่ง
โอ้ยแม่เตี่ยไว้ไหว้เด้นี่เนาะอยู่บ้านปล่อยปล่อยอยู่บ้านผู้เดียวอะ กองแตก
เอาเสียงเอาไปเสียงไว้ไปได้ยังไปสอดไว้
อันนี้คือไปยังนี่
โอ้ยแม่พอทิ้งกะทิ้ง
ย่านหมู่เห็นเหรอ
ใส่หยังก็บ่ได้เด้
มันมันเป็นอีหยังเป็นแนวนั้นจังว่า
เอาบ่
สอดไปเลย สองมือ หมอซึ่ง
หมอ
เรื่องคน
แม่ต้อยแล้วว่าหมอกัดกัน หมอกัดกัน
ภาษามาขี้กัน
หมออะไรไม่สามัคคีเลยกัดกัน
มดจ่อยว่านสิเล่น มดจ่อย ว่าสิเล่นล้นดงแนวจ้ะ
เดินผู้เดียวบ่ได้ เล่น
กูอยากเล่นน้ำอยู่เด้อบ่ให้เล่นนั่งมึง
นี่ ได้อยู่คือแปลว่าได้
เล่นเฮียนเนาะ
เล่นเฮียนน้อย
เฮียนน้อยจ้าเล่นเฮียนน้อ
ตอบพร้อมกันเลยสั่งหน่อยเพิ่นถาม
ย
ห่อหมกหมกหมูมันบ่แม่
จ้าหมู
พอยังพรว่าหมกหมา
โอ้ยคุณเด้อยากตัวนั้นเด้ยัน
หมา
สร้างพรว่า
บ่บอกหิวมันสิคิวโพดอยากอันกินหมาแม่เตี้ยแม่ตัวน้อยๆมันทำหมกใส่กูแล้วเฮาอยู่นี่หมกใส่หัวปีเลยบัดนี้ บ่ได้ญาติเด้นั่น
บอกหิว อ่ะน้องไก่มันน้องนึงบอกหิวมา
หิวยาก
หวงว่าแล้วก็อ้าวบอกหิวเสียงแบบอลังการเลย
นี่เสร็จแล้วจ้า โอปอเอเปะ
หมูแรงหาม้
แล้วแล ว
หมูแรงหามเจียวเด้อ
ห้อยไปนั่นเดียวนะ
อ่ะ
เดี๋ยว แปะหนึ่ง
แม่นดี
ไม่ต่อยว่าภารกิจตอนแรกเรียบร้อย อันนี้ห่อสุดท้ายเลยนี่ แม่นขนมหมกเฮือนห่อ
เฮ็ดแล้วสั่นกันหมกไว้เขาสิว่าขนมหมูแล้วเนาะโอ้ยติ
หมกหมูมัน ขนมเขาสิว่าขนมหมกกันแล้วแม่ เสร็จแล้วนะคะ รอนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอารถชุดลงไปนะคะ ข้างล่างให้เพื่อนอัน เอาชุด ออกตากทำกัน ตาแดน โอ้โอ้ตากเอาออกพึ่ง มีหัวน้ำปลาบ่แม่นหยังเด้ อัน มื้อนั้น อันมื้อนั้นท้องเสียก็เลยได้กินยาทันใจกับน้ำปลาก็เลยมีน้ำปลาอยู่ในรถ โอเคเดี๋ยวขับรถก่อนนะคะ โอเคจ้า เอารถลงมาจอดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องๆเขาก็จะทยอยเอาลงนะคะ จอดไว้ถอยเอง <laughs> ทุกอย่าง อ่าทีมงานเครื่องเสียงเพลิงก็ตั้งเครื่องเสร็จแล้วค่ะ เหลือต่อสายต่อหยัง ตั้งเวทีเสร็จแล้วมันเป็นเครื่องแล้วก็ต่อเครื่องเสียงอยู่นะคะ รถดีทำงาน กลับมาห้องแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเอานี่ขึ้นจะหน่อยด้วยค่ะ กลับมาห้องแล้วค่ะ แล้วภารกิจแล้ววันนี้ พอดีก็พัสดุมา นี่ อ่า สั่งกางเกงไป สองตัว เกงยีนนะคะบ่รู้ว่าจะเป็นแบบใด ใส่แล้วจะสวยบ่ <laughs> ว่าจะ ว่าจะสั่งขา อ่าสามส่วนหรือห้าส่วนมาใส่ อันพอดีไปเห็นกางเกงยีนนี่มันมันเป็นเอวสูงมักเอวสูงนะคะมัก เป็นคน คืออันที่มันเลยเอวขึ้นมาเนี่ยมันมันจะใส่สบายมันบ่ต้องระวังหยังหลายแต่ถ้าแบบเป็นกางเกงเอวเอวต่ำจะบ่ค่อยถนัดปานใด โอเค ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ ประมาณนี้ ตัวใหญ่บ่พี่น้อง เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะสองตัว ตัวนึง ยังดังบ่พี่น้องพวกคักบ่ ยืดนิดนิด ไม่เยอะ เดี๋ยวเราต้องไปเจาะอันนี้ก่อนนะคะเจาะ เจาะปากนี่ติดกระดุม อันนี้คล้ายๆกัน เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะว่าจะโอเคไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน ตัวแรกมาแล้วค่ะ โอเคว่าจะ โอเคนะคะ ได้อยู่เป็นบ่พี่น้อง นี่มักกางเกงเอวสูงแบบนี้ คือแบบใส่แล้วมันดูเรียบร้อยไหมคะว่าถ้าเอวต่ำเรานั่งเราก็ต้องระวังแบบก้นเออโน่นนี่นั่นกางเกงในโผล่อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวดูตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองมาค่ะ ได้อยู่ โอเค สบาย ใส่สบายนะคะ โอเค ใส่สบาย ย่อลุกนั่งเลย โอเค อืม ก็จะเหลือเอวอยู่พี่น้อง พอดี <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง เป็นไงคะพี่น้อง เออ ประทับใจอยู่ โอเค อั่น ถูกใจนะคะ เพราะว่าบางสินค้าบางตัวเรา เรา อั่น สั่งไปแล้วมัน มัน มันบ่ตรงปกเนาะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่น้องคะ ราคาก็พอสมควร สามร้อย อืม สามร้อยกว่าบาท ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ อ่า ราคากับคุณภาพสินค้าโอเคนะคะ ซื้อแพงกว่านี้บ่ได้ คือมีแต่ <laughs> มันบ่แม่นแบบว่า คือ เอ่อ อยาก อยากใส่ของดีหรือว่าของยี่ห้อหรือว่าของแพงบ่ คือก็อยากใส่ แต่หมายถึงว่าถ้าเรา อ่า ซื้อแพงไปแล้ว มัน พี่น้องเข้าใจคำว่า อั่น ยากปากยากท้องบ่คะ ก็คือถ้าเราซื้อตรงนี้ไป ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นในการอยู่การกินหรือว่าที่เราวางแผนไปแล้วที่แต่ละเดือนแต่ละเดือนมันก็จะ มันก็จะขาดหายไปจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยว่า อ่า ซื้อเอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าราคาก็พอประมาณ ก็บ่ ก็บ่ได้ คือเกรดก็โอเค อ่า จั่งซี้น่ะค่ะ มัน มัน เราก็บ่ได้ต่ำเกินไปหรือว่าบ่ ก็บ่สูงเกินไป ก็พอสู้ได้นะคะ สามร้อย ตัวละสามร้อยบาทก็ได้อยู่นะคะพี่น้อง <laughs> ก็ประมาณนี้ คือมีเป็นคนซื้อของยาก จะซื้ออิหยังแต่ละอย่างคือต้องคิดแบบ ถ้าจ่ายตรงนี้ไปแล้วมันสิขาดตรงนี้บ่ หม้องนี้จะพอบ่ อิหยังจั่งซี้นะ คือบางทีก็ เอ่อ คิดเยอะ <laughs> คิดหลายโพดก็มี <laughs> นะคะ แต่ก็โอเค มีผ่านไปจบ <laughs> ได้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะพี่น้องคะ รอหาสิบเจ็ดนี้มาให้กำลังใจนำกันนะคะ อันจะมีศิลปินรับเชิญนะคะ นกพงศกร แล้วก็น้องยูกินะคะ อันนี้เพิ่นก็ เฮา เฮาก็รู้จักเพิ่นอยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็ดังมาแล้ว แล้วก็อาจจะมีศิลปินมาหลายๆท่านนะคะ ลองเบิ่งว่าฮอดมื้อจะมีไผมาแหน่ เพราะว่าบางทีเพิ่นบ่ได้แจ้งมาแต่ว่าเพิ่นว่างมื้อนั้นเพิ่นอาจจะมาด่วนด่วนเลยจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่ามันเป็น อ่า เป็นมื้อพิเศษนะคะ เป็นวันเกิดของบอสแพรวนะคะ เรามาร่วมอวยพรวันเกิดให้บอสด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มีเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เอ่อ หรือว่ากดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อ ลาไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ